สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ ตลอนแลนด์นะไม่ใช่แจ็คสตอรี่นะทุกคน วันนี้แจ็คจะมาตอบคำถาม Q&A นะ ไลฟ์สดแต่ว่ายังไม่มีคนเข้ามาดูแต่จะพูดไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าคำถาม Q&A คือแจ็คจะอ่านคำถามสดๆจากใน คอมเมนต์ YouTube ในจากหลายๆคลิปที่แจ็คทำคลิปลงไปนะวันนี้แจ็คอยู่กับใคร กับหนูนาอยู่กับพี่การนะครับทุกคน
หนูนา ค่ะ
แล้วก็อยู่กับหมูแอน
หมูแอนคนเดิมเพิ่มเติมคืออะไร
ลองลิขสิทธิ์ให้น้องนิดนึงนะครับ <laughs> นะทุกคนวันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A นะที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนถามเข้ามานะฮะด้วยความเป็นห่วงนะครับว่า เดี๋ยวขอเริ่มคำถามแรกก่อนนะว่า มีคนถามว่า พี่แจ็คตอนนี้โควิดระบาดอยู่กันยังไงคือแจ็คจะบอกว่า แจ็คก็ถ้าถามว่าอยู่ปกติไหมก็คือยังดำรงชีวิตอยู่เป็นแต่เราก็จะ save ตัวเองด้วยแอล มือนะทุกคนแล้วก็แมสก็คือถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่แมสตอนนี้ตอนแรกที่โควิดระบาดที่ลงเมื่อก่อนแจ็คอยู่ที่แจ็คทำงานสวนใช่ไหมวันวันหนึ่งชีวิตก็จะเจอแค่ เถ้าแก่แล้วก็คนส่งผักคนมารับผักที่สวนนะซึ่งคนมารับผักที่สวนเนี่ยคือเป็นอย่างนี้ โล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 เน็ตค่ะเน็ตหายเอาใหม่นะทุกคนก็คือว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่โควิดระบาดแรกๆเนี่ยก็คือว่าแจ็คอยู่ที่แจ็คทำงานสวนนะทุกคนพอแจ็คทำงานสวนเนี่ยก็คือสิ่งที่แจ็คจะต้องระวังก็คือมีแค่ เถ้าแก่2คนแล้วก็คนส่งผักอีก1คนก็คือ3คนซึ่งแต่ละวันแจ็คก็จะเจออยู่แค่นี้นะทุกคนแล้วก็1เดือนแจ็คจะออกไปซื้อของ ที่มาร์ทหรือซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเกาหลีจะเรียกว่ามาร์ทนะก็เหมือนบิ๊กซีเหมือนโลตัสเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปซึ่ง
ติดตามไว้เปล่า
เขาเรียกว่าอะไร
จริง
ซึ่งโอกาสที่จะออกไปพบปะผู้คนมันก็น้อยทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระวังมากที่สุดก็คือ
เพราะพี่ไม่ได้ใส่
คนส่งผักคนมารับผักที่สวนเราเพราะว่า
อีเมล ตะลอนแลนด์
เขาก็มีการคุยพูดคุยมาคุยกับเรากินข้าวกินน้ำกับเราดื่มน้ำกับเรา
เปลี่ยนเหรอ
อาจจะแวะเข้ามาคุยบ้างแต่ก็น้อยนะทุกคนอันเนี้ยคือสิ่งที่เราแต่ทีนี้พอแจ็คย้ายมาอยู่ที่โรงงานนะทุกคนพอแจ็คย้ายมาอยู่ที่โรงงานตอนแรกๆก็ไม่ได้ใส่แมสตลอดไม่ได้ใส่แมสประจำแต่ว่าทีนี้พอเริ่มโควิดมันระบาดหนักขึ้นหน้าหนาวคืออากาศที่เกาหลีเนี่ยมันหนาวมากๆมันติดลบมันมีหิมะตกมันมีฝนตกซึ่งเชื้อโรคแบคทีเรียหรือไอตัวเชื้อโรคโควิด -19 เนี่ยมันจะอยู่ในอากาศได้นานแล้วก็อยู่สามารถแพร่ ในระยะที่ไกล ขึ้น จากปกติคือระยะประชิดคือยืนคุยกันอย่างนี้ก็คือติดแต่ทีนี้เนี่ยคือมันลอยมากับอากาศนะทุกคน อันนี้ก็คือจะต้องใส่แมสตลอดเวลานะทุกคน เวลาออกไปข้างนอกก็ ง่ายๆถ้าสมมุติว่าคุณโบกแท็กซี่อย่างนี้แล้ว คุณไม่ใส่แมสก็คือแท็กซี่ก็ไม่ให้คุณขึ้น คุณจะขึ้นรถเมล์รถเมล์เปิดประตูมาปุ๊บคุณไม่ใส่แมสรถเมล์ก็ไม่ให้คุณขึ้นอันนี้คือมาตรการที่เกาหลี แล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยตรงเมืองที่แจ็คอยู่ตอนที่ทำงานสวนเนี่ย ทุกเสาไฟฟ้าทุกทางม้าลายทุกที่ที่มีทางข้ามทางม้าลายไฟเขียวไฟแดงอ่ะจะมีขวดเจลแอลกอฮอล์นะทุกคน จะมีเขาเรียกว่าอะไรขวดเจลล้างมืออ่ะอยู่ติดกับเสาไฟฟ้าเสาอะไรที่อยู่ริมถนนน่ะ เยอะมากเลยนะทุกคนก็คือเราสามารถกดใช้ได้ตรงนั้นเลยอันนี้คือถ้าถามว่าใช้ชีวิตอยู่ยังไงก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละทุกคนแต่ว่าอาจจะออกไปข้างนอกน้อยลงพบปะผู้คนน้อยลงแล้วเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็แต่งตัวมิดชิดนะทุกคน คำถามอะไรอีกเอ่ย อ้อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับมีคนเข้ามาบอกว่า ทำไมแจ็คไม่ค่อยตอบในช่วงที่ผ่านมาปกติตอนที่แจ็คทำคลิป YouTube แรกๆแจ็คจะตอบคอมเมนต์ทุกวันนะทุกคนก็คืออย่างที่ทุกคนเคยว่าเมื่อก่อนแจ็คลงงาน 7 โมงบ้าง 8 โมงบ้างถ้าหมอกหนา ฟ้าปิดมืดตัดผักไม่ได้แจ็คลงงาน 8 โมงครึ่งบ้าง 9 โมงครึ่งบ้างแต่เวลาเลิกงานของแจ็คคือ 5 โมงเย็นไม่เกิน 5 โมงครึ่งคือแจ็คเลิกงานนั่นหมายความว่ากว่าแจ็คจะนอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแต่ 5 โมงครึ่งแจ็คมีเวลาในการที่จะมาตอบคอมเมนต์ของหลายหลายหลายๆคนนะแต่ว่า ตอนนี้แจ็คเปลี่ยนมาทำงานโรงงานช่วงเดือนแรกที่แจ็คเปลี่ยนมาทำงานโรงงานแจ็คต้องปรับตัวทั้งที่อยู่อาศัยช่วงเวลาแล้วก็การดำรงชีวิตการกินการอยู่การเข้านอนนะทุกคนแจ็คก็จะไม่มีเวลามาตอบคอมเมนต์ของหลายๆคนนะก็ต้องขอโทษด้วยนะก็มี ชมมาบ้างด่ามาบ้างไม่เป็นไรนะฮะ เราคุยกัน แล้วก็มีคนถามเข้าคุณจำปีดวงพิมพ์นะครับถามเข้ามาว่า อยากจะไปค่ะต้องทำยังไงบ้างคะไม่รู้จักใครเลย ถ้าไม่รู้จักใครเลยสิ่งที่แจ็คจะแนะนำทุกคนหลายๆคนเป็นร้อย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 คนที่ถามแจ็คเข้ามาอยู่ทุกๆวันว่าอยากจะมาทำงานให้แนะนำแจ็คแนะนำให้ไปลงทะเบียนอยากให้ทุกคนมาให้ถูกต้องนะไม่ใช่ว่าเอ้ยตัวเองมาแบบนี้ได้แล้วทำไมถึงแนะนำให้ คนเขาไปสอบมาไปอะไรมาเพราะว่าเรามาแบบนี้แล้วไงฮะเรารู้ว่ามันมีจุดด้อยจุดบอดยังไงก็เลยอยากจะแนะนำให้มาให้ถูกต้องมันมีอะไรที่คุ้มครองประกันรับประกันอะไรคุณหลายๆอย่างยิ่งถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รู้จักใครเลยเนี่ยลองไปลงทะเบียนดูนะครับ EPS ให้แล้วครั้งหนึ่งลองย้อนกลับไปดูนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่าคุณวิภาดากมลคอนนะฮะ บอกว่าสู้ๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นี่แหละ สิ่งที่แจ็คจะมาบอกว่า สิ่งที่แจ็คจะมาตอบคือหลายๆคน ถามเข้ามาเรื่องฟรีวีซ่านะครับก็คือพาสปอร์ตเล่มเดียวว่าเข้ามาเกาหลีได้หรือยังตอนนี้ฟรีวีซ่ายังยกเลิกอยู่นะฮะทุกคนแล้วก็ สถานการณ์โควิดที่เกาหลีตอนนี้ยังถือว่าวิกฤตใช่ไหมพี่การ
อืมใช่
วิกฤต
ระดับสามนะคะ
ขึ้นยกระดับขึ้นมาถึงระดับที่3แล้วนะฮะก็คือปีใหม่นี้ไม่น่าจะมีเทศกาลเฉลิมฉลองแต่อย่างใดน่าจะงดหมดนะครับทุกคน
พี่แจ็คเห็นคอมอยู่ไหน
ตอนนี้ก็คือ3เขาเรียกว่าอะไร3 ทุ่มคือเคอร์ฟิวเนาะ เกาหลี3 ทุ่มคือเคอร์ฟิวนะคะทุกคนเหมือนกับบ้านเราสมัยก่อนนะ
เห็นเหรอ เห็นเหรอ ไม่พี่แจ็คเห็นไหม
ก็คือ3 ทุ่มทุกอย่างต้องหยุดนะครับทุกคนตอนนี้คือแบบว่าสถานการณ์แบบหนักรุนแรงมากวันวันหนึ่งนะฮะขั้นต่ำต่ำนะ100นี่คือต่ำสุดของจำนวนผู้ติดเชื้อที่น้อยที่สุดแล้วนะทุกวันนี้ก็ตื่นเช้ามาปุ๊บยังไม่ทันเที่ยงข้อความเข้าแล้วนะคะเกาหลีเขาจะดีอย่างหนึ่งคือว่า ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่นะทุกคนเขาจะมีข้อความส่งเข้ามาบอก แล้วมันเป็นข้อความฟรีที่ไม่เสียตังค์เนาะไม่เสียตังค์ใช่ไหม
อืม
ทุกเบอร์โทรนะฮะเขาจะส่งข้อความฟรีเข้ามาในข้อความที่ถ้าเรามีซิมนะทุกคนเราจะได้รับข้อความทุกเบอร์นะทุกคน อย่างสมมุติว่าวันนี้ 10:15 น.จะมีลมแรงโหมกระหน่ำกระโชกลมฝนกระโชกหนักอะไรเงี้ยก็จะส่งข้อความมาเขาก็จะส่งข้อความมาบอกตลอดว่า ภายใน1 ชั่วโมงเนี่ยมีตลอดอะข้อความเนาะโควิดนะพี่กันเนาะขึ้นตลอด ไม่ถึงเที่ยงจะมีข้อความโควิดเข้าแล้วว่าตอนนี้พบผู้ติดเชื้อในประเทศเกาหลีแล้ว
รู้ด้วยนะว่าเบอร์ของเราอะใช้กี่พอซองหนึ่งก็
100 คนผ่านไป10 นาทีอาจจะ200 คน
พอซองชิมมันจะบอกเฉพาะเขตเราด้วยนะ
215 คน 300คนอย่างเงี้ยนะวันนี้ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะคะพบผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มเติมเนี่ย เกือบ300 คนแล้วนะทุกคน
อย่างฉันที่อยู่โซนของพี่ฉันก็โซนนู้นก็เป็น
นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนี่แหละก็คือเหตุผลที่เกาหลีเขายังยกเลิกฟรีวีซ่าอยู่นะครับทุกคนนะอันนี้คือสิ่งที่แจ็คต้องบอกก่อนหลายๆคนเขาถามเข้ามานะอันนี้แจ็คก็เข้าใจแจ็คก็พยายามจะหาข้อมูลให้นะครับทุกคนสิ่งที่แจ็คยังย้ำแล้วก็อยากจะบอกทุกคนเสมอหลายๆคนที่บอกว่าพี่อยู่ไหนอะอยู่เกาหลีครับ
สามอุดร ระวังดูด
อยู่ที่เกาหลีนะอยู่ภาคกลางนะครับ
วุ้บ
ก็คือนี่แหละสิ่งที่อยากจะบอกนะทุกคนว่า
แรงแรงลูกแรงแรง
เกาหลียังยกเลิกฟรีวีซ่าอยู่แล้วโควิดก็ยังระบาดหนักๆมากๆเลยถ้าจะให้แจ็คแนะนำว่าถ้าตอนนี้อยู่ไทยแล้วอนาคตคิดอยากจะมาเกาหลีอยากจะ แนะนำอะไรแจ็คอยากแนะนำให้เรียนภาษาไว้ให้เยอะๆนะฮะไม่ว่าคุณจะมาแบบไหนมายังไงภาษาสำคัญที่สุดเป็นเหมือนใบเบิกทางที่สำคัญสำคัญสำคัญมากๆก่อนที่คุณคิดว่าคุณจะผ่านตม.ไหมคุณจะสอบผ่านไหม ให้คุณเรียนให้รู้แจ้งเห็นจริงให้แจ่มให้แน่ให้นอนก่อนนะคะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าคนถามว่า การมาทำงานเกาหลีมันก็มีหลายอย่าง ถ้าเกิดว่าไปลงทะเบียนอะไรที่จะได้ง่ายที่สุด คือแจ็คแนะนำให้ เป็นงานสวนจะง่ายที่สุดสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะทำงานโรงงานถามว่ามีสิทธิ์ผ่านไหมถ้าเกิดว่าคุณจะมาลงทะเบียน ถ้าคุณจะลงทะเบียนอย่างเงี้ยก็คือ
ดูดเยอะ
มาแบบถูกต้องก็คือก็มีสิทธิ์ผ่านแหละ
ถูกคอ แล้วมันเอามา
แต่ว่า
เปรี้ยว
ถ้ามาเทียบโอกาสว่าโรงงานกับสวน ถ้าคุณจะมาถูกต้องเนี่ย คุณ ลงงานสวนอะ มันก็จะมีโอกาสได้มามากกว่านะคะทุกคน
มีน้ำแข็งบ่ เดี๋ยวคุยกัน
คุยได้หยิบได้ ชิบ เห็นกระเป๋าใหม่ นี่นะทุกคนสิ่งที่แจ็คจะแนะนำนะ เพราะฉะนั้นก็คือตามนี้นะคะแจ็คมาตอบคำถามให้แล้วว่าช่วงโควิดที่เกาหลีเนี่ยอยู่ใช้ชีวิตอยู่กันยังไง
เอาไหม
ก็ใช้ชีวิตปกติแต่เราก็ต้อง save ดูแลตัวเอง
อืมนิ่มนะ
คือเอาง่ายๆว่า
นิ่ม
เราจะไปหวังให้คนอื่นดูแลตัวเองเพื่อที่ว่าพอมาถึงเราแล้วจะไม่ติดเราไม่ได้นะเราจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน
ถ้าหนูจะกินหนูต้องแกะมันอันนี้แล้วมันละลาย พี่ก็ไปบินเบียร์อีก
แล้วก็อย่าลืมนะแจ็คสตอรี่เปลี่ยนชื่อเป็นตลอนแลนด์แล้วเดี๋ยวแจ็คจะไปหาความรู้หาสถานที่ที่ท่องเที่ยวหาอะไรแปลกๆใหม่ๆที่อยู่ในเกาหลีที่บางคนอาจจะยังไม่เห็นมานำเสนอในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในนั้นก็จะมี หมูแอนอยู่ด้วยนะทุกคนพี่การอยู่ด้วยหนูนาอยู่ด้วยนะทุกคน
แวน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แจ็คด้วย แต่ที่แน่ๆวันนี้แจ็คใส่หลายตัวมากอ่ะดูวันนี้ ติดลบไหมก็ติดลบเลยเนาะตอนนี้ลบกี่องศา เดี๋ยวแจ็คจะให้ดู เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ไม่ติดนะ
ตอนนี้-1 องศานะทุกคน และวัน
ตอนนี้เวลาของเกาหลีเท่า
พรุ่งนี้ ตอนนี้เวลาของเกาหลีอยู่ที่ 2 ทุ่มตรงนะคะทุกคน ตอนนี้-1 องศานะ แล้วก็จะเย็นสูงจะอากาศหนาวสุดก็คือ ตี 5ก็คือวันพรุ่งนี้เช้าอยู่ที่-10 องศาในเขตที่แจ็คอยู่นะครับนี่ อ้าวหาย นี่นะครับทุกคนนี่-1 องศาจริงๆนะทุกคนไม่ได้โกหก นี่ฮะต้องเอามือปิดไว้หน่อยเพราะว่ามันเช็คอินตรงที่แจ็คอยู่นะ นี่แหละนะทุกคนชีวิตในเกาหลี-10 -20ต่อให้-50คุณก็ต้องไปทำงานนะทุกคน
อยู่นั่นลบเท่าไหร่วะ
เราก็ต้องอยู่ใช้ชีวิตอยู่ให้ได้
อยู่คังวันโดน่าจะลบเยอะเนาะ
เพราะฉะนั้นคือแจ็คจะบอกว่าคือแจ็คอยากจะเปิดให้ทุกคนดูนี่ตรงนี้โทษนะทุกคนนี่คือขาของแจ็คนะนี่คือขาของแจ็คเองนี่ไม่ใช่อุ้งตีนหมีแต่อย่างใดนะนี่ดู
อยู่นานไปแล้วชิน แพ้อากาศเย็น
เห็นเป็นปื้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 นดำๆตรงนี้ไหมไม่ใช่แจ็คไม่ถูขี้ใครนะต้องขอโทษด้วยนะฮะลุงป้าน้าอาที่เข้ามาดูแจ็คยกแข้งยกขาอาจจะไม่สุภาพ คือแจ็คจะบอกว่าแจ็คแพ้อากาศเย็นนะทุกคนถามว่าตอนที่แจ็คทำงานสวนแจ็คเป็นไหมปีแรกแจ็คไม่เป็นนะทุกคน แต่พอมาทำงานโรงงานปีที่2เป็นคือคนที่จะแพ้อากาศเย็นไม่ใช่ว่ามาเจอครั้งแรกแล้วจะแพ้นะทุกคนบางคนแพ้ในปีที่2ปีที่3ปีที่4ถูกไหมหนูนาหนูนาแพ้ปีไหน
ไม่แพ้ เราไม่แพ้
พี่การ แพ้ปีไหน
ปีนี้แหละ
พี่การแพ้ปีที่เท่าไหร่
ปีที่9แล้วเนี่ยจะ 10แล้ว
พี่การแพ้ปีที่9นะคะนิ้วเท้าคือบวมหมดอากาศเย็นมันแพ้จริงๆนะทุกคนบางคนทำงานสวนคือทำไม่ได้เลยนะนิ้วบวมมือบวมนิ้วเท้าบวมนะทุกคนคือมันแพ้อะคือแจ็คแพ้คือแจ็คบวมแล้วก็มันเป็นผื่นแดงขึ้นเลยนะทุกคน
ใส่ถุงมือไม่ได้
นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญกับมันคือเราอาจจะไม่ได้เผชิญกับงานหนักแต่เราอาจจะเผชิญกับสภาพอากาศเราอาจจะไม่ได้
ภาษาเกาหลีว่าอะไร
กินเบียร์นี่บ่ได้เลย
เผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายแต่เราอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่เลวร้ายก็ได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่
ไม่เห็น
เรากินมาหลายรอบแล้วนะ
แน่นอนต่อให้เราอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ไหนเราก็มีสิทธิ์เจอได้นะคะทุกคน
กินอะไรเข้าไปไม่รู้
เอาละไปแล้วจริงๆนะ
ก็เลยขิว
ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วเดี๋ยว หลังจากคลิปนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลงคลิป แกะกล่องไปรษณีย์ก็คือแม่แจ็คส่งของมาจากนครพนมนะฮะส่งของจากไทยมาให้เดี๋ยวแจ็คจะให้ทุกคนดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ็คลงคลิปให้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ เดี๋ยวนะออกตรงไหน